โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 แรม 2 ค่ำ เดือน 7 ปีมะเส็ง ตรงกับวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ธุรกิจการงานก้าวหน้า งอกเงยหลายสาขา บางคนจะได้ทำงานใหม่ๆเพิ่มขึ้น หากรองานอยู่ วันนี้จะได้งานตามที่หวัง ควรใช้โอกาสนี้ ทำงานที่ค้างๆอยู่ให้เสร็จ หรือเริ่มงานใหม่ที่ตั้งใจไว้ เพราะวันนี้ดวงการงานก้าวหน้าดีมาก การเงิน การเงินของคุณอาจมีความท้าทายจากปัญหาที่ไม่คาดคิดมาเยือน เช่น ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น หรือการขาดทุนจากธุรกิจ เพื่อให้สถานการณ์กลับมาดีขึ้น การลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และการพิจารณารายรับที่เข้ามาอย่างมีสติ จะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นวันนี้ไปได้ ความรักและครอบครัว คนโสด ต้องชัดเจนกับตัวเองให้มากขึ้น ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน อย่าหลงไหลในภาพลวงตา คนมีคู่ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่าใช้อารมณ์เป็นตัวนำในทุกการตัดสินใจ และคุณควรหลีกเลี่ยงความเครียด ที่อาจส่งผลต่อระบบการนอน และสมาธิ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานวันนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาช่วย คุณจะเจอคู่ค้า หรือผู้ร่วมงานที่เคี่ยว และใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณ หากคุณทำงานแบบตรงไปตรงมา ก็จะเสียท่า โดนเอาเปรียบได้ แต่คุณก็ฉลาดพอที่จะรู้ทัน และไม่หลงกลใครง่ายๆ การเงิน วันนี้อาจจะมีเงินฟลุกๆ ที่ทำให้คุณยิ้มได้ ยิ่งเป็นงาน หรือการติดต่อจากต่างประเทศ จะทำเงินให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ดวงการเสี่ยงโชคของคุณ ก็ดีกว่าวันอื่นๆ ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินแก่คุณ การเงินลื่นไหล และต่อยอดออกดอกออกผลเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว วันนี้คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนดี คนใจบุญ อาจได้พบกันในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หรือการทำงานที่เกี่ยวกับจิตอาสา ให้ลองเปิดใจดู ส่วนคนมีครอบครัว จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนในครอบครัว ได้กำลังใจในการใช้ชีวิต สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณจะสามารถคลี่คลายปัญหาในงานได้ลงตัวในวันนี้ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องงาน ก็จะได้สะสางทำความเข้าใจกันได้ด้วยดี เหมือนฟ้าเริ่มเปิด จึงควรเร่งขยันให้มาก จะได้รับความก้าวหน้าและโดดเด่นแบบก้าวกระโดด การเงิน หากมีหนี้สิน วันนี้ต้องหลบหน้าเจ้าหนี้เป็นพันละวัน การเงินติดขัดฝืดเคือง ทั้งยังอาจต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว หรือลูกน้อง ที่จะทอดทิ้งไม่ได้เอาไว้อีกด้วย คาดหวังเงินจากแหล่งใด วันนี้คงต้องผิดหวัง นั่งรอไปก่อน ความอดทน เป็นสิ่งที่คุณควรใช้ให้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว หากเจ็บป่วยอยู่ ก็อาจจะต้องมีการผ่าตัด ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดกับหลัง วันนี้ให้ดูแลกันให้ดี อย่าประมาทเด็ดขาด ส่วนเรื่องความรักยังไม่เหมาะที่จะสานสัมพันธ์กันในวันนี้ สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน จะถูกอิจฉา ถูกใส่ร้าย ทำให้เสียความมั่นใจในการทำงาน คุณจะเสียสมาธิง่าย และอ่อนไหว วิตกกังวลจนทำให้งานไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ควรผ่อนคลายความเครียด และทำใจให้เข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย การเงิน เงินจะหาง่ายกว่าทุกวัน ได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทางด้านการเงิน ซึ่งมาจากความขยันและสู้งานของคุณ ทั้งมีเกณฑ์ใช้เงินในการพักผ่อนท่องเที่ยว หรือใช้ในการลงทุนต่อยอด โชคลาภจะมาจากงานมากกว่าการเสี่ยงโชค ความรักและครอบครัว ความผิดหวังทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายความรัก ทั้งที่ในความเป็นจริง ความรักดีๆอยู่รายรอบตัวคุณ ปัญหาอาจจะอยู่ที่ความคาดหวังที่สูงจนเกินไป ให้เวลาช่วยเยียวยาจิตใจก็ดี คนมีครอบครัว คนรัก ก็อยากจะมีช่องว่างระหว่างกันบ้าง สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล 3 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน สถานการณ์การงานวันนี้อาจเต็มไปด้วยการแข่งขัน หรือความเห็นไม่ลงรอยกับคนรอบข้าง คุณอาจรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ความสามารถอยู่ตลอดเวลา แม้ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรง แต่ความขัดแย้งเล็กน้อย อาจสะสมจนส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวม แนะนำให้เลือกเจรจาอย่างมีหลักการ พยายามแยกเรื่องงานออกจากอารมณ์ การยืดหยุ่น และรู้จักถอยในบางจังหวะ จะช่วยลดแรงปะทะที่ไม่จำเป็น รักษาท่าทีให้มั่นคง แต่ไม่แข็งกระด้าง การเงิน วันนี้ควรให้ความสำคัญกับการออม และการลงทุนที่มีรูปธรรมชัดเจน เลี่ยงการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการลงทุนที่หวังผลระยะสั้นเกินไป การค่อยๆสะสมทรัพย์ จะช่วยสร้างความปลอดภัยทางการเงินในระยะยาว คุณมีศักยภาพในการวางแผนอย่างรอบคอบ หากลงมือทำอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะมั่นคงกว่าที่คาดหวังไว้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้พาครอบครัวไปทำบุญร่วมกัน ได้เพิ่มความรักความสามัคคีกัน ระหว่างญาติสนิทมิตรสหาย คนโสด มีความรู้สึกสนใจในทางธรรมมากกว่าทางโลก รู้สึกว่าการมีคู่ เป็นภาระทางใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องดี วันนี้จึงยังคงครองโสดต่อไป สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล และความน่าเกรงขาม เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน เรื่องงานจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย งานไม่เป็นไปดังใจ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่คุณตั้งตัวไม่ทัน บางคนต้องเปลี่ยนงาน หรือถูกให้ออก กิจการส่วนตัวก็ยังไม่เป็นไปตามที่หวัง บางคนอาจต้องเลิกกิจการไปก็มี การเงิน มีเกณฑ์ได้รับเงินจากงานที่มีการแข่งขัน งานเกี่ยวกับต่างประเทศ และการเดินทาง คุณจะเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจเรื่องการเงิน ใจใหญ่ และทุ่มเทเพื่อให้ได้ตามเป้าที่วางไว้ โชคลาภของคุณจะมาจากหนุ่มใหญ่เพศชาย ที่มีลักษณะกล้าหาญ พูดจาเสียงดังฟังชัด และมีนิสัยนักเลง ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัว มีความสุข ได้ท่องเที่ยวร่วมกัน หรือมีการสังสรรค์ พบปะกันอย่างชื่นมื่น ส่วนคนโสด ก็มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่ถูกใจ จากการแนะนำของคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท ซึ่งจะเป็นคนที่มีฐานะมั่นคง และมีความเหมาะสมกับคุณ ผู้ใหญ่และคนที่คุณรัก จะมีสุขภาพแข็งแรงดี สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ ความอดทนมุ่งมั่น เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังงานแห่งการพลิกผันที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจทำให้คุณต้องเดินออกจากเส้นทางเดิมๆ และเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อน แต่ด้วยความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง และการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ คุณจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับความท้าทายได้อย่างราบรื่น และก้าวสู่ความสำเร็จในงานที่ท้าทายมากยิ่งขึ้น การเงิน คุณจะได้รับรายได้จากงานใหม่ งานพิเศษ การเงินเริ่มดีขึ้น บางคนจะสามารถสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์ หรืองานอดิเรกที่ตนรัก หากรอเงินอยู่ มีเกณฑ์จะได้รับเงินตามที่หวังสูง อาจมีโชคทางการเงินจากการเดินทางอีกทางหนึ่งด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้เสน่ห์ของคุณอาจจะไปสะดุดตาสะดุดใจคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเอื้อมถึง จะมีโชคดีในเรื่องความรัก ถ้าแอบรักใครอยู่ คุณก็อาจได้รับไมตรีจิตที่ดีจากคนคนนั้นตอบกลับมา สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความองอาจสง่างาม ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จสมหวัง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน หนักไม่เอา เบาไม่สู้ การทำงานของคุณในวันนี้ จึงค่อนข้างจะไม่ได้ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนัก คุณไม่ค่อยสนใจงานตรงหน้า และยังไม่สนใจสายตาของเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานที่กำลังติเตียนอยู่อีกด้วย ระวังจะถูกนินทา หรือถึงขั้นตกงานได้ วันนี้ให้เพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกหน่อย การเงิน ระมัดระวังให้มากในเรื่องการเงิน คุณจะหมุนเงินไม่ทัน ถูกตามเร่งรัดทวงหนี้อย่างหนักหน่วง หากมีลูกหนี้ก็จะถูกเบี้ยวหนี้ ไม่ควรใช้จ่ายอย่างไม่ไตร่ตรองให้ดี งดการใช้เงินซื้อของชิ้นใหญ่ ไม่ให้ใครยืมเงิน และวันนี้ไม่ใช่วันที่ดี ที่จะขอความช่วยเหลือทางการเงินจากใคร เพราะจะถูกปฏิเสธเป็นส่วนใหญ่ ความรักและครอบครัว คุณกระตือรือร้นในเรื่องรัก อยากจะสร้างครอบครัว จึงพยายามตามหาคนที่ใช่ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว อาจจะเป็นม่ายหรือเพิ่งเลิกรากับคนรักเก่า คนรัก ครอบครัว มีความสุข อาจได้มีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที